หรือการเดินทางข้ามเวลาจะมีอยู่จริง ทุกคนรู้จักไฮเอโรกลิฟกันไหมครับ ไฮเอโรกลิฟมันคืออักษรและสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณ มันถูกค้นพบที่วิหารฟาโรห์ที่มีอายุถึง 3,000 ปี โดยมันได้บันทึกรูปภาพที่นักโบราณคดีอย่างแปลกใจ หนึ่งในนั้นเป็นรูปคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์และยานอวกาศ ย้อนกลับไปเมื่อ 3,000 ปีเทคโนโลยีพวกนี้มันยังไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าผู้ที่บันทึกไฮเอโรกลิฟนี้ไม่มองเห็นถึงอนาคตข้างหน้า เขาอาจจะเห็นผู้เดินทางข้ามเวลาไปเยี่ยมเยือนอารยธรรมของอียิปต์ก็เป็นได้ ฝากกดไลค์และติดตาม ทำไมฝูงแกะพวกนี้ถึงเดินกันเป็นวงกลม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มองโกเลียทางตอนเหนือของจีน สำนักข่าว People Daily ได้นำเสนอเหตุการณ์ที่สุดประหลาดของกลุ่มฝูงแกะหลายสิบตัวที่กำลังเดินเป็นวงกลม เหตุการณ์นี้เคยมีออกมาให้เห็นในกลุ่มฝูงกวางเรนเดียร์บนคาบสมุทรโคลาของรัสเซีย ตอนนั้นมีนักวิชาการบางคนให้เหตุผลว่าพวกมันอาจติดเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าลิเทอริโอซิสหรือโรควงกลม โรคนี้จะทำให้สัตว์เบื่ออาหาร หดหู่ และสับสน แต่โรคนี้จะทำให้สัตว์ตายภายใน 14 ถึง 48 ชั่วโมง ซึ่งไม่น่าจะใช่กับพวกฝูงแกะนี้ เพราะพวกมันเดินกันแบบนี้ติดต่อกันมาเป็นเวลา 12 วันแล้ว เหตุการณ์นี้คุณคิดว่าพวกมันกำลังพยายามจะบอกอะไรเราครับ เชื่อเรื่องวิญญาณกันไหมครับ เหตุการณ์นี้เป็นวิดีโอของคุณแฟรี่มีที่บันทึกได้ในบ้านของเธอ เวลา 5:58 เธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างล่างบ้าน มีเสียงเปิดประตู เสียงของหล่น เธอจึงหยิบมือถือขึ้นมาดู คิดว่าเป็นแฟนของเธอที่กลับจากที่ทำงาน แต่เมื่อดูกล้องวงจรปิดในมือถือกลับไม่เจอใครอยู่ข้างล่าง เธอจึงออกจากห้องนอนเพื่อลงไปเช็คดู ปรากฏว่าบ้านล็อกเป็นปกติ ข้างล่างไม่มีคน เธอจึงได้ย้อนดูกล้องวงจรปิดของเธอ ช่วงที่กล้องแจ้งว่ามีคนอยู่ในบ้าน มองทีแรกก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่เมื่อลองตั้งใจมองดีๆกลับเจอกับเหตุการณ์บางอย่างที่ดูและน่าขนลุก แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ามันเป็นอะไร